สวัสดีจ้า เพชร พารวยค่ะพามาตาม คุณตาเดินทางมาจากเชียงใหม่ค่ะ ถูกรางวัลงวดเมื่อกี้ถูกได้เป็นแสนค่ะ เลยเอาของมาถวาย เอารถมาถวาย งวดนี้เรามาตามกันเลยค่ะ ว่าเพิ่นสิได้ตัวใด มาจากเชียงใหม่ค่ะ มาตามกันเลยนะคะว่าเพิ่นสิได้ตัวใดงวดนี้
8มาแล้วนะครับ จะลุ้นเลขของตองหนึ่งเลย
งวดที่แล้ว
โอ้จุดได้ตองหนึ่งโอ้111
งวดที่แล้วได้111เลยค่ะ
จุดได้111เดินทางมาจากเชียงใหม่เลยมันจุดได้111เดี๋ยวงวดนี้เรามารุ้นกันเนาะว่าจะได้เลขอะไร
ได้ตองหนึ่ง
ท่านให้แล้วแต่ไม่ได้ซื้อ ท่านให้แล้วแต่ไม่ได้ซื้อ พระอาจารย์ท่านมาเราก็เลยไปทำพิธีตกให้ท่านเราก็เลยลืม
ตาได้กี่ใบคะงวดที่แล้ว
สามใบ
สามใบ
เป็นการถ่ายรูปจากธูปมงคลเนาะให้เลข111
ไหนตาซื้อตรงไหนร้านไหนอ๋อร้านนี้ซื้อสามใบเลย
ซื้อในตลาดเรานี่เอง
อ๋อซื้ออยู่แผงนี่เอง
เขา
เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันเนาะว่าตางวดนี้จะไปซื้ออะไรต้องมาลุ้นกัน
เดี๋ยวดูเลือก
ครับนั่งก่อนครับนั่งก่อน
มาลุ้นกันเนาะค่ะว่าวันนี้เพิ่นสิได้ตัวใดค่ะ ถูก มาจากเชียงใหม่เนาะค่ะ
เศรษฐีคนใหม่เศรษฐีคนใหม่ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานก่อนสาธุสาธุ
เป็นเช่นนั้นนะ
เลขเรามาตัวใดล่ะเดี๋ยวไปลุ้น
ผู้โชคดีค่ะ บอกว่าถ้าถูกรางวัลใหญ่งวดนี้จะเอาสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเล่นด้วยค่ะ เอาอุ้งอิงมาเล่นด้วยค่ะ
ของลุงเชียงใหม่อันนี้
ใช่ต้นอยู่ต้น
งวดเมื่อกี้ได้สามใบค่ะ ตองหนึ่งเลยค่ะ
เป็นเลขอะไร
เอามาตามต่อนะคะเนาะ
มะพร้าวของหน่อยบอก
ตามต่อนะคะเพิ่นสิได้ตัวใด
ไม่ของ
ล่างว่าตรงนี้
ผู้โชคดีใช่ไหมคะ
จ้าผู้โชคดี
มาจากทางไหนเนาะจากเชียงใหม่ปะ
จากเชียงใหม่
ได้ตัวไหนบ้างเนาะค่ะเนาะ604บ่
เซียมซีได้604เดี๋ยวรอเลขถูก
604
604
นี่เลขตัวนี้บอกเขาด้วยอาจารย์
ถูกเยอะปะ
ถูก200,000
ได้200,000ถูกตัวไหนบ้าง
ลอตเตอรี่11งวดที่แล้วมาจุดได้11ตองเลยนะ
โอ้มาจุดได้11
แล้วก็
สุดท้ายก่อนที่จะ
ใต้ดินด้วยเลยเนาะ
ใครที่ได้ตัวนี้ไปมีโอกาสที่จะถูกกันทุก
ผู้โชคดีจากเชียงใหม่เนาะค่ะ
มาเส้นไหว้ใช่ไหม
เส้นไหว้
เราถ่ายไว้หมดเราทางนั้น
มาดูเลขธูป
เลขธูปจุดตัวไหนเนาะมีหลาย
ยังเลย
มีหลายอันจังเลย
เออก็
7 รอลุ้นรอลุ้น 9
รอลุ้นผู้โชคดี
ของลุงอะเหรอ
แสน
เฮ้ยสวยอะ
ผู้โชคดีมาจากเชียง
ของหนูอ่ะเลข9เลข6เลข9เลขตัวเดียวกันเนาะ
ถ้าซื้อเราต้องซื้อตั้ง6 9เออ
2 ล้านเลยเหรอ
ตัวไหนนี่
เนี่ยเหมาอาจารย์ป้อมมาเนี่ย ยังโน่นก็ยังไม่หมดเลย
จะหงายหลัง
4
เลขชุดเท่าไหร่เลขชุดเท่าไหร่
เออใช่ใช่ที่มันลูกมะพร้าว
790ของใครเลขชุดเท่าไหร่
790เหรอของ
790ของลุงลุงเชียงใหม่790
790ของลุงเชียงใหม่
ของพี่ได้ตัวไหนคะของพี่
60ก็ได้อ่ะ
ใช่
เนาะ
60 90ได้หมดค่ะ ตรงกับหลักกิโลด้วย หลักกิโลมี60 50จ้ะ
สองใบ
ที่ไหนตัวไหนครับ
ยังไม่หมดเลยเนี่ย
อันไหนอยู่เสียบอยู่ตรงมะพร้าวเสียบตรงมะพร้าว
790
ตรงมะพร้าวนะครับคุณผู้ชมเป็นเลขอะไรนะเป็นเลข 1ใช่ไหมตัวบนครับ
เห็นว่าเลข7ว่ะ 7
เป็น7เป็น9เป็น0ไหม
เออใช่
790ก็ เดี๋ยวจะไปส่องดูอีกทีหนึงนะครับว่าเป็นเลขอะไรนะครับ ที่
เหลือกี่ใบครับนี่2 4 6 7ใบนะ7ใบ
แล้วของคุณพี่ผู้ชายนะคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
790บอกได้ยินพูด
เออ790
อ๋อมากี่ครั้งแล้วคะเนี่ยมาจุดธูปขอที่นี่
มาหลายครั้ง
หลายครั้งงวดเมื่อกี้ได้ตองหนึ่งบอกค่ะ
นี่ของคุณลุง
ของคุณลุง ของคุณลุงวันที่ได้ตองหนึ่ง
อ๋อ ตองหนึ่งเลย
งวดนี้เนี่ยพี่จะได้
วันนี้ของคุณลุงได้อะไรนะคะ
อย่างงงอย่าพางงดิ
ไม่หมดยังเลขทูปของคุณลุง
54
เดินทางมาจาก เชียงใหม่
เอา
เชียงใหม่
ธูปของคุณลุงได้790
บอก
790ของลุงได้790
เลขทูปของคุณลุงได้790นะคะงวดที่ผ่านมาคุณลุงจุดได้ตองหนึ่งค่ะ รับเงินแสน
เลข
งวดก่อนได้ตองหนึ่ง
ได้ตองหนึ่งเลย
ได้ตองหนึ่ง
รับเป็นแสนเลยนะคะ อันนี้ซื้อตองงวด ซื้อตองงวดแล้วบอกค่ะ
งวดนี้ได้790
เดี๋ยวไปดู
มาแล้วนะครับ
เหมารถครับเหมาระบบที่ได้
เยอะเลยครับเนี่ย
90
ทีละ ดูครับใหญ่อยู่นะครับ
แต่ว่าวันนี้ก็มีคนมาเยอะ มาเยอะตลอดไหม
ก็มาเรื่อยๆมาเรื่อย
มาเรื่อยๆเนาะ บางคนมาแก้บนบ้างเนาะ มาแก้บนได้โชคได้ลาภก็มาแก้บนนะคะ เหมือน พี่สองท่านนี้นะคะ เดินทางมาจากทางเหนือเจ้า ค่ะมาจุดธูปขอตาเซตาจัน เดี๋ยวแอดมินพาไปส่องดูตัวเลขเด้อนะคะ จากผู้โชคดี
แล้วเพิ่นซื้อลอตเตอรี่แล้วเหรอ
ได้ 11นะคะ ได้11นะคะ จากตาเซและก็ตาจันนะคะ
ไปหาเลข
หาเลขก่อน
7 7 790
790
790
เพิ่นไปซื้อเลข790
ซื้อเลข790ได้แล้ว790พอดีเลยนะคะ
ได้890 777
ไหน
790นี่ก็790
790
นั่นอีกใบว่ะ นู่นเจ้านู้น มีไหมคะ นู่นอีกใบหนึ่ง
ได้แล้ว790ได้แล้ว
ใบกี่บาทแล้ว
18 ล้าน18 ล้านนะ18 ล้านเลย
300แพงเลยนะคะ
ไม่300
8 ล้าน790อ้าวตาหนวดมาแล้ว
790ครับ
ฮะกี่ใบ
5 ใบครับป๋า
กี่บาท
700ครับป๋า
อ้าวทำไมไม่ใช่600อ่ะ
เป็นเลขชุดครับป๋า
เหรอ
ซอย
เนี่ยได้สองชุดแล้วเนี่ย
790
ตัวนี้ตัวใหญ่ครับป๋าซอยเนี่ยครับกำลังว่าท่านใดก็สุดแต่มา มีชุดเดียวนี่เลย
ลดไปหน่อยดี
โอ้ป๋าเลขมัน แพงจริงๆครับป๋า
อ่ะขอถ่ายหน่อยค่ะ
ผู้คนหลั่งไหลมาขอพรกันบ่ขาดสายเนาะค่ะเนาะมาเรื่อยๆค่ะ มาตลอดค่ะ ผู้โชคดีก็เอาของมาไหว้ค่ะ มาขอต่องวด ผู้ยังบ่โชคดีก็มาขอค่ะ มาขอกันเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ มาบ่ขาดสายเนาะค่ะ งวดนี้ตาจากเชียงใหม่ได้790นะคะ790 790เลขทูปเขา790นะคะ ได้790เลขเสียงเซียมซีเจได้904 904งวดที่แล้ว ตาถูกลอตเตอรี่3 ใบนะคะ11มาจุดอยู่นี่ค่ะได้มาขอกับตาเซ่นะคะเนาะ ได้11นะคะผู้โชคดีนะคะ ได้11งวดนี้มาขอใหม่ได้790นะคะ790คลิปนี้ขอจบสักเมเนาะค่ะเนาะ เพจพารวยค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อค่ะสวัสดีค่ะ